ทำไมยาแก้ไอปลอมถึงระบาดหนัก ตรงนี้อาจต้องย้อนกลับไปถึงการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ออ ยอพบข้อมูลว่ากลุ่มผู้ผลิตยาแก้ไอปลอมเป็นนายทุนหน้าเดิมๆในพื้นที่ภาคใต้ พอถูกปราบหนักเข้าก็ย้ายฐานการผลิตขึ้นมาในภาคกลาง ยาน้ำแก้ไอ สาม ยี่ห้อยอดนิยมมียอดขายเมื่อปีที่แล้วสูงกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาท ข้อมูลนี้ออ ยอวิเคราะห์ว่าอาจเป็นแรงจูงใจทำให้มีคนอยากเข้ามาชิงส่วนแบ่งการตลาดด้วยการผลิตยาปลอมออกมาขาย ต้นปีมานี้ตำรวจปคบและออ ยบุกทลายโรงงานผลิตยาแก้ไอปลอมมาแล้วในหลายจังหวัดพื้นที่ภาคกลาง ทั้งนนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันของผู้ผลิตคนเดิม แต่ที่น่ากังวลเพราะว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบยาแก้ไอปลอมถูกขายที่ร้านขายยาแห่งหนึ่ง ซึ่งได้รับอนุญาตถูกต้องภายในซอยเสือใหญ่อุทิศ ซึ่งยังคงต้องตรวจสอบว่าแหล่งที่มาการผลิตมาจากโรงงานเหล่านั้นหรือไม่